จ้ามื้อนี้ยายต้อยกับสิพามารีวิว วัดสันติวนารามหรือวัดดงไร่เด้อจ้ะ มื้อนี้เพิ่นก็จะปฏิบัติธรรมมื้อแรก มื้อแรกมื้อแรก เออวัดป่าดงไร่วัดสันติวนาราม แล้วก็ยายต้อยสิมานำเสนอ นำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นดอกบัวกลางน้ำเห็นบ่โบดอกบัว โบดอกบัวกลางน้ำพี่น้อง ยายต้อยสิพามารีวิวสู่เบิ่ง วัดดอกบัวกลางน้ำเมื่อนี้เพิ่น ปฏิบัติธรรมปริวาส พี่น้อง วัดก็ร่มรื่นดี ดี ร่มรื่นดีมึง มีแต่อันงามๆพุ่นน่ะ สิพาไปส้มเด้อ คอยเบิ่งไปเนี่ยเนาะ เพิ่น เพิ่นจัดงานปริวาสปีละครั้งคือ บวชชีพราหมณ์สิบมื้อสิบคืนแล้วจ้ะ อยู่ตรงนี้ บรรยากาศก็ร่มรื่นจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นสิเปิดเทศธรรมจักรไว้ตลอดเลย สิพาไปเบิ่งป่าเด้อ ที่ให้อาหารปลา
ซ่อนกันนะ
แต่สะอ่อนเนาะ
อืม
เบิ่งป่าเบิ่งป่าพี่น้อง นี่สะอ่อนซ่อนค่ะ ปลาดุกปลา พูดนะ อันนี้เพิ่นสิเป็น อ่างอ่างเก็บน้ำเนาะ แล้วเพิ่นก็สิมีเลี้ยงปลาไว้ปลาปลาตัวบักไง เด้อพี่น้อง ตัวได้ใหญ่ก็สิญาติกินก้อนหมูแล้วเนาะ
มันอาปากค่ะ
อืม
ไปค่ะ
ทัศนียภาพสวยงามเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวแม่ต่อยสิพาส้ม สิพาส้มพระคุณเจ้าเพิ่นก็สิมา เพิ่นก็จะมา นี่จ้ะ สิไปพาไปเบิง โบสถ์ดอกบัวกลางน้ำนี่แหละเพิ่นขึ้นซื้อลือซ่าพี่น้อง มีแห่งเดียวในประเทศไทย พูดน่ะ อุ้ยความคิดเพิ่นเก่งมากเลย งามคักงามเนี่ยพี่น้องมึง เพิ่นก็สิเปิดธรรมจักรไว้ ญาติโยมก็สิมา พี่น้อง ทางเข้า ทางเข้าโบสถ์จ้ะ เวบุเพอนัน
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุท
เพิ่นก็เปิดธรรมจักรไว้ถ้าสวดจ้ะ
ปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปฏิทังโตขนิโรโธอริยสัจจัง
เป็นสถาปัตยกรรมสวยงามจ้ะ
ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเม
มึงได้ใจต่อยสิพาขับไปส้ม ถ้าจะสนียภาพสวยงามจ้ะเพื่อนๆจะเป็น เป็นอ่างเก็บน้ำ เข้าไปใน เข้าไปในโบสถ์เนาะ ทางเดินเข้าไป ผู้ใดท่านในมาก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เมื่อนี้เพิ่นสิพาบวชชีพราหมณ์มือเป็นมือแรก ฮอดวันที่ยี่สิบจ้ะ วันที่ยี่สิบจังสิ สิ้นสุดการ บวชชีพราหมณ์หรือปริวาส เขากรรมละจ้ะ เอิ้น อบรมพระเณรอบรมญาติโยมเนาะ พี่น้อง ผู้ใดท่านได้เห็นก็มาเบิ่งเด้อบวชโบสถ์ ดอกบัวกลางน้ำวัดสันติวนารามหรือวัดดงไร่นะจ๊ะอยู่บ้านเชียงจ้ะ อยู่บ้านเชียง เวลานั้นน้ำขึ้นมันก็ สิขึ้นฮอด พี่ละจ้ะ ตอนนี้น้ำหนาแรงเนาะ จะเข้ามาในภายในตัวโบสถ์ด้วยจ้ะเข้ามาในภายในตัวโบสถ์ เข้ามาในตัวโบสถ์สวยงาม จ้ะ นี่แหละโบสถ์ดอกบัวกลางน้ำพี่น้อง สวยงาม บรรยากาศภายในโบสถ์กะ ร่มรื่น เย็นตาเย็นใจจ้ะเพื่อนๆเลี้ยวออกไปทางนั้นก็แม่น้ำเด้จ้ะอยู่กลางน้ำ อยู่กลางน้ำ ภาพกิจกรรมฝาผนังก็สวยงามเพื่อนๆจ้ะ สวยงามมากเลย เปิดเปิด เปิดบัดสุทิศได้ประตูเปิดไว้เลย สิเลี้ยวเห็นอย่างงาม เย็น เย็นตาเย็นใจสดชื่นจ้ะ โบสถ์ดอกบัวกลางน้ำที่วัดบ้านเชียงวัดดงไร่จ้ะ ข้างนอกนี่จะเป็น จะเป็นน้ำเด้พี่น้อง เป็นน้ำจะเป็นเกาะน้อยๆอยู่ปูนไกลๆลิบๆ เป็นเกาะ เท่ากับ ย่างรอบโบสถ์ ทางออก ประตูเพิ่นสิเฮ็ดไว้ทุกด้านเลยจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดประตูไว้ทุกด้านเลย ท่านผู้ใด เพื่อนๆท่านผู้ใดท่านได้มากก็มากราบมาไหว้เด้อ กราบมาไหว้อันนี้จะจะเป็นด้านหลังจ้ะ จะเป็นด้านหลัง อยู่กลางน้ำเลยเด้อเพื่อนๆอยู่กลางน้ำเลยเด้อ ดอกบัวกลางน้ำ ปูปากเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้จ้ะ คลิปนี้กราบสวัสดีเพียงเท่านี้จ้ะสาธุ